เก็บไปแล้วหนึ่ง อามูโร่เราเก็บไปแล้วหนึ่ง ไอ้เขียวตัวนั้น เก็บมัน เอ้ย triple shot beam cannon อันนี้แหละทำให้ได้เปรียบเลย หมุนไปโดนไปสามตัว สี่ตัวหรือเปล่า โอ้โห โดนสามตัวนะครับ ติด stun ด้วยจังหวะนี้แล้วแหละ เราทำ damage รัวๆสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U C ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุย Arena ซีซั่นที่ สี่ กันต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้นี่จะเป็น Arena ซีซั่นสี่ วันที่ สาม แล้วนะครับ วันแรกเนี่ยเจอกับ เอ็น พี ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็พอวันที่สองเนี่ยก็จะได้เริ่มเจอผู้เล่นนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้เจอผู้เล่นไปตลอดเลยนะครับ จนถึงวันที่เจ็ดนะครับ ก็สำหรับซีซั่นนี้นะ เริ่มตั้งแต่วันที่หกนะครับ หกพฤศจิกายนนะครับ คืนแรกวันที่หกเนาะ แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ อ่า แล้วก็อันเนี้ยของของวันเนี้ยจริงๆในเวลาไทยมันจะขึ้นเจ็ดอยู่นะ แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันไปวันที่แปดแล้วนะครับ อ่ะก็ดูจากที่คนมาตีนะครับ เนี่ยมันขึ้นวันที่แปดเที่ยงคืนห้าสิบสี่แล้วนะครับ เวลาบ้านเขาเริ่มมีคนมีบอยซิลล่าอย่างนั้นเหรอทำไมนายชื่อเหมือนเราเลย <laughs> โอเค อ่ะ โอเควันนี้เดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับ ทีมแรกที่เราจะเจอนี่ โอ้ ทีมนี้มีโล่สองตัวด้วยนะครับ โล่สองตัวแต่ว่ามีตัวน้ำเงินน้อยนะ โอ้โห มีซาคุแดงด้วย พลังล้านสี่นะครับ โอเค ถ้ามีตัวน้ำเงินอย่างนี้ ตัวเดียวเราเอาเป็นซาคุปืนใหญ่มาดีกว่า อ่ะจัดทีม พร้อมเรียบร้อยนะครับ โอ้ทีมเราได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะ เพราะเขาเลือกแค่แปดสิบนะครับ ของเรานี่ร้อยไปแล้ว โอ้ใช้ซาคุยืนหลังนะครับ น่าสนใจ แต่มายิงข้ามได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราปรับไอ้นี่นิดนึง เปิดอันติก่อน วันนี้อยากดูวันนี้อารมณ์เพลินๆ เดี๋ยวจัดการตัวหลังเขาอีกตัวจัดการซาคุก่อนดีกว่า แล้วก็กันดั้มเรา โอเค น่าจะแบบนี้ดีกว่า เออ เอาแล้วใครชนไอ้เนี่ย ใครจะชนกับไอ้นี่ล่ะ เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ เออ ต้องชนไว้ก่อนตัวหนึ่ง อ่ะ แบบนี้ละกัน ส่วนตัวนี้เราไปตีกันดั้มเขาจะได้เข้าหลังไปเลยนะครับ โอเค พร้อมลุย
言えない。けどやるしかないんだ。
ตามไปดูกันดั้มเขียวสิ ไม่ไงเจอกันดั้มจัดการ
どきなさい。
เก็บได้แล้ว
どけ。
こいつ、
บีมไรเฟิลเลเวลสามตอนนี้กันดั้มผมสีเขียวนี่
これ以上やらせるか。
อัพมาสามบ้างสามดาวแล้วนะ เดี๋ยวเก็บเศษต่อนะครับ ช่วงคูณนี่ก็มีลุ้นถึงถึง ถึงสี่อย่างน้อยก็สี่แล้วนะ
であるこの私に勝てるとでも思ったか。
อย่างน้อยมันน่าจะถึงสี่บ้างสี่ดาว
もうちょこまかとしつこい。
จัดไปเอสกันดั้ม เรียบร้อยนะครับลิกดอมเหรอ
出直してきた方がいいんじゃない？
ทีมต่อไปจะเป็นยังไง จะเจอแบบโอ้โหห้าดาวหมดเลยหรือเปล่า หวังว่าคงไม่เจอนะแบบนั้นนี่แบบ ยอม สู้ไม่ไหวนะ สู้พลังพลังการ์ดไม่ไหว พลังบัตรนี่สู้ไม่ไหว โอเค อันนี้นี่ชนะสบายๆเลย อ้าวทีมต่อไปพลังน้อยอ่ะทำไมหลุดขึ้นมาถึงแรงสี่ได้แปลกจังชื่อจีนด้วย ชื่อจีนนี่ไม่ค่อยมีดีเลยสักคน <laughs> ผมจะเหมารวมแบบนั้นไม่ได้ เออทีมเขาอาจจะมีอะไรดีก็ได้ อ่ะเราจัดหุ่นชุดเดิมลงไปนะครับ เราก็ไม่ได้จัดแผนด้วยนะ โอ้อย่างนี้นี่แบบง่ายเลยง่ายแบบ ง่ายกรึบๆเลย โอเคประมาณนี้ก็ได้ นะครับ ช่วงหลังยูนิคอร์นผมนี่
これ以上抵抗するのなら容赦はしない。
ขึ้นหน้าตลอดนะ ตอนนี้ทีม PVP นี่ เป็นกันดั้มนะกันดั้มสามบ้างสามดาวนี่ตัวบุกตะลุยเนี่ย
もらったわ。
ถึง damage จะทำเท่าเอสกันดั้มไม่ได้นะแต่ว่าเรื่องการเข้าไปหลอกล่อแล้วแบบ ยิงแล้วหลบเอ้ยหลบจากการยิงของเขานี่เอาเรื่องอยู่นะ
出直してきた方がいいんじゃない？
อ่าชนะมาอีกหนึ่งแมตช์ ทีมเขาไม่น่าขึ้นมาได้เลยบอกตรงๆนะ คือพลังเขาไม่น่าไม่น่าผ่านขึ้นมาถึงตรงนี้ได้อันดับต่อไปนะครับโอ้โหยพลังล้านแปดมียูนิคอร์นด้วย ยูนิคอร์นห้าดาวนะครับอันดับห้าสิบหกนะ โอ้ทีมนี้เขียวเยอะเลยอ่ะ มีกันดั้มด้วยว่ะ โอเคเราจะลองดูนะ แต่เดี๋ยวเอาไอ้นี่เอ้ยทีมเดิมดีกว่าเพราะว่าเขาเขียวเพียบเลยเสียดายเรายังปั้นซาคูแดงไม่เสร็จนะครับ ยัง custom ไม่พอ ก็ต้องเล่นทีมนี้ไปก่อน พลังเยอะกว่าเรามาหน่อยนึง อ่ะเขาเปิดยูนิคอร์นไว้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เข้าไปแท็กเลย อ่าเราจะเข้าไปแท็กเขาแบบนี้แล้วกันนะครับ เก็บยูนิคอร์นเขาได้เนี่ยก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล่อเป้าแล้วล่ะสองตัว หวังว่าจะเก็บยูนิคอร์นเขาได้ไวนะ ที่เหลือเราทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค จัดไป วัดดูนะครับ
連邦どもめ。
ต้องไปดูที่แฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์เรา ว่าจะจัดการยูนิคอร์นห้าดาวเขาได้ทันหรือเปล่า กันดั้มเราไปแล้วอ่ะ
どきなさい。直撃。
下がれよ。
โอ้ยูนิคอร์นยิงมาก่อนนะ
下がってくれないか。
แย่แล้วมีตัวตายแน่เลย โอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
こいつこ れ以上やらせるか。
Beam Rifle level สาม เปรี้ย หมดไปยิงกันดั้มเขาซะอีก ทำไมไม่เก็บยูนิคอร์นก่อน
ガラ空きだぞ。
น่าจะตายแล้วนะยูนิคอร์นเมื่อกี้เท่าที่เห็นนะครับแฮมมาเก็บไปแล้ว อ่าเรียบร้อยนะครับคือถ้าตัวห้าดาวเขาตายก็จบแหละ ถึงพลังเขาจะเยอะกว่าแต่พลังโดยเฉลี่ยของเราดีกว่านะครับ
僕だって自信があってやってるわけじゃないんだ。
ถ้าสู้ตัวตัวเราแพ้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าสู้แบบ เป็นทีมเป็นหมู่คณะอย่างนี้มันต้องความเข้ากันของทีมด้วย อ่ะทีมต่อไปเอ้ยที่หนึ่งทำไมพลังแค่ล้านเดียวเองอะ โอ บี วัน ทีมแปลกๆอีกแล้วอะจริงๆไม่น่าจะหนึ่งได้นะผมพูดตามตรงนะ ไอ้อย่างเงี้ยประหลาดนะครับ ก็ไม่เป็นไรโอ้กำลังสนุกสนุกอยู่ เจอทีมแบบนี้อีกแหละสิ่ง มันง่ายไป มันไม่มันอะ ทีมนี้นี่แบบดูปุ๊บไม่ไม่มีอะไรเลยอะ สู้ทีมเมื่อกี้ไม่ได้นะเนี่ยเลเวลอย่างนี้ไม่น่าขึ้นมาถึง top นะครับ เขาอาจจะดวงดีก็ได้มั้งเจอแต่แบบพลังไม่เยอะแต่ผมมองบอกตรงนะพลังล้านเดียวเนี่ย ไม่น่าขึ้นมาถึงนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวไล่ตบไปก่อน แหมสะดุดเลย สะดุดเลย กำลังเพลินๆ โอเคตรงนี้สีทองใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อดิกดอมเราปล่อยได้ กันดั้มเรามางี้ได้ แล้วก็ตัวนี้ ช่วยยิงเก็บนี่ ยูนิคอร์นขึ้นหน้าไปรับ damage เหมือนเดิม รับ damage จากพวกเขียวนี่แหละ ตัดขึ้นไปเลยเผื่อมันทะลุไปถึงยูนิคอร์นเร็ว โอเค
やれるとは言えない。けどやるしかないんだ。
แฮมเมอร์รับเก็บเหมือนเดิมนะ
こいつ、うかつに前、こいつ、
เนี่ยดูดิเขายังสะกิดเราไม่ได้เลยอ่ะ
こいつ、うかつに前に出るか。
ทีมแบบนี้เหรอจะมาที่หนึ่งโอ้โหตลกแล้ว มันไม่ใช่
獅子はウサギを倒すにも全力を尽くすのだ。
เนี่ยดูดิเขาไม่มี damage เลยอ่ะสี่พันเงี้ยโอ้โหทีมแบบนี้ ขึ้นมาให้คนเขาหัวเราะเยาะ เอาล่ะทีมต่อไปนะครับก็พลังเยอะหน่อยเอออันนี้ค่อยน่าเล่นหน่อยนะล้านหกห้าสองนะครับมีกันดั้มสองบั้งด้วยว่ะ กับ จี พี จี พี ศูนย์ หนึ่งหรือเปล่าตัวนี้มองไม่ค่อยชัดเลยแล้วก็บั้งดาวมันเท่าไหร่สามป่ะ นะแล้วก็มีลิกดอมเอ้ยมีแบนชีด้วยนะครับ โอ้ตัวแสบแบนชี เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูว่าเขาเอาแบนชีตั้งไว้ตรงไหน นะแล้วก็มีอาตัวไอ้นี่ด้วย ชื่ออะไรนะยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นหนึ่งดาว สูสีสูสีเราอาจจะได้เปรียบเขาเรื่องเลเวลนิดนิดนิดเองนะ วันนี้นี่ใช้ทีมเดิมเลยลุงชินเราไม่มีโอกาสได้ขับหุ่นเขียวเลยอ่ะ โหมีกาโต้ด้วยหุ้ยตัวขับคนขับเขาดีอ่ะ รู้สึกว่าตรงสายหลายตัวนะครับอามีชาที่ไม่ตรง เอาแฮมเมอร์ไว้หลังนะครับ โอเคแฮมเมอร์ไว้หลัง ถ้างั้นเราก็ตรงนี้เลย นะแล้วก็ กันดั้มเขาบั้งเยอะใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมจะตัดไอ้นี่นิดนึงเออ ยูนิคอร์นมากักไว้ตรงนี้หน่อยนะครับ อ่ะประมาณนี้ละกัน ตัวนี้วิ่งชนนี่อันนี้ยิงนี่ อ่ะตัวนี้มาชนไอ้นี่ก็ได้ชนยูนิคอร์นก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะตัดเข้าใน โอเค
私の胸のバラにかけて
เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ดีกว่า
貴様は倒す。
เอสกันดั้มเราว่าจะเก็บไอ้นี่เขาได้หรือเปล่า แบนชีแบนชีเพราะว่าแบนชีมันหลบหลบและฮิวเนอะเอ้ยมันยังไม่นั่นนี่หว่า โอ้สูสีกันมาก เฮ้ยกันดั้มเราตายอ่ะ แย่แล้ว
こいつ、
อุ้ยโดนโดน
これ以上やらせるか。
beam rifle ด้วยอ่ะ เอ้ย ไม่นะ ยิงโดนยูนิคอร์นไหม โอ้ยไปยิงเอสด้วยว่ะแต่เอสยังไม่ตายเอสยังไม่ตาย
であるこの私に勝てるとでも思ったか。
อ้าวได้จังหวะนี้แหละ stun Triple Beam โดนหลายตัวยิงมู นี่แหละทีเด็ดเรา Hammer นี่กวาดไปสามตายไปหนึ่ง จังหวะนี้ได้เปรียบแล้ว ผมฝั่งเขาเหลือตัวหนึ่งนะครับโอ้ยังเป็นไอ้นี่
俺は
อ่าลิกดอมันอึดมันอึด เฮ้ยทำไมรอบนี้ยูนิคอร์นเราไม่โดนยิงวะทั้งที่อยู่หน้าสุด ไม่มีใครตบมันเลย ไม่มีใครยุ่งกับมันเลย ปล่อยเลือดเต็มเลยอะ โอ้มีตื่นเต้นเลยเพราะว่าอามูโร่เราร่วงไปก่อนนะ
私はやると言ったらやる男だ。
เอสกันดั้มร่วงนี่คือเรื่องปกติแล้วแต่ถ้าอามูโร่ร่วงนี่ไม่ธรรมดาแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าทีมเขามีแดงสองนะครับ มันเข้ามาลุมแน่เลย อยากรู้ว่าทำไมอามูโร่เราถึงตาย แบนชีเข้ามาหวดนะครับแฮมม่าเข้ามาหวด นี่ไงสองตัวลุมนะครับมันโดน โดนสองต่อหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะโดนแฮมม่าตบตายหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ทำ damage ไปได้พอสมควรนะ โอ้อามูโร่ฝั่งเขาก็เด่นนะครับคืออามูโร่เก่งนะบอกให้ถ้าเกิด ไม่เจอแดงเยอะๆนะ ทีมสุดท้ายนะครับพลังล้านเจ็ดนะโอ้โหทีมนี้ดาวเพียบเลยนะครับ มียูนิคอร์นห้าดาวมี Full Armor สองดาวนะครับมีไนติเกลมีกันดั้มดาวหนึ่งมีตัวนี้ด้วย สีทองเนี่ยสองดาวแล้วก็เอสกันดั้มหนึ่งดาวเรื่องดาวเขาเยอะกว่าเราอีกนะเนี่ย นะแต่ว่าเลเวลเขาอาจจะไม่เต็มนะเพราะว่าถ้าดาวขนาดนี้เลเวลเต็มน่าจะเกือบล้านเก้านะพลัง อ่ะเดี๋ยวก็ลองวัดกันดู เอ้ยเดี๋ยวนะทีมเขาไม่มีตัวแดงเลยเหรอ เออทีมเขาไม่มีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราไม่เอากันดั้มสีน้ำเงินลงดีกว่า มันดูไม่มีประโยชน์นะครับ โอเคเราจะสลับนิดนึง ลุงนะครับลุงชิน ไปขับหุ่นเขียว แล้วก็คามิวนะ คามิวมาขับไอ้นี่ซาคุตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวจัดแผนนิดนึงเพราะว่าทีมเขาไม่มี สีแดงนะเราส่งแค่น้ำเงินตัวเดียวพอนะครับ จะ work ไหม น่าจะดีกว่านะ เพราะเขียวเขาเยอะด้วยถ้าเราเอาน้ำเงินลงไปเราน่าจะตายเร็วอ่ะมันน่าจะโดดมาหาก่อนเลยนะครับ อ่ะ เก็บนี้ก่อนเลย แล้วก็ ตัวนี้ชนนี้ ตัวนี้เจาะไนติงเกลนะครับแล้วก็อันนี้ตัดเข้าหลังเลย อ่ะช่วยกันยิงแล้วตัดเข้าหลัง ยิงนี้ ส่วนตัวนี้ก็ตัดหลังเหมือนกัน สีแดงนี่ชนทางนี้ ผมว่าเอายูนิคอร์นเรามาสเปคตรงนี้ไว้หน่อยดีกว่าไหม กันไว้หน่อยเพราะว่าดูแล้วอาจจะโดนลุมป่ะวะ หรือว่าจะไปทางนู้น <laughs> ไม่รู้นะอ่ะลองแบบนี้ก็ได้ แต่ผมก็กลัวไนติงเกลโดนเอ้ยมันไม่มันไม่เล็งแดงหรอกมันเล็งตัวอื่น โอเค ไป หวังพึ่งนายแล้วอามูโร่เก็บเอสกันดั้มเขาให้ได้ก็น่าจะชนะได้นะ
逃がすものか。
เก็บไปแล้วหนึ่ง อามูโร่เราเก็บไปแล้วหนึ่ง ไอ้เขียวตัวนั้นเก็บมันเอ้ย
であるこの私に 勝てるとでも思ったか。
triple shot beam cannon อันนี้แหละทำให้ได้เปรียบเลย หมุนไปโดนไปสามตัวสี่ตัวหรือเปล่า โอ้โหโดนสามตัวนะครับติด stun ด้วยจังหวะนี้แล้วแหละเราทำ damage รัวๆ
俺はあなたを止めてみせる。
なんか嫌な予感。
เอ้ยโดนสวนมาด้วยบาราดเลเวลสองเป็น
欲しかったのはこういう力なんだ。
missile ของฟูนาเมอร์ใช่ไหม โอ้มาเต็มมาเต็ม <laughs> ท่าอย่างเท่นะโอ้ยิงยูนิคอร์นเราด้วยว่ะเกือบตายเนี่ย
この程度の相手に負けはせぬ。
อามูโร่เอ้ยแย่แล้วตัวนี้ มันยิงก่อนเนี่ย
こいつ、
เอ้าแต่ว่าเราได้สวนเหมือนกัน
これ以上やらせるか。
Beam Rifle level สาม Full Armor ยังไม่แตกว่ะ
なんか嫌な予感。
มันยังไม่แตกมันยังไม่แตก ไปอยู่ไปอยู่ไอ้สีทองนั้นมันถึกนะครับ
ちょこまかとしつこい。
แต่มันหลบ ulti ไม่ได้หรอกต่อให้มันฮิว มันก็ต้องโดนดอกนี้ก่อน นี่ไงล่ะ
少しはできるようだな。
ยังไม่ตาย ตายอยู่ดีนายจะฮิวไปได้แค่ไหน โอ้โหมันเข้ามาล้วงเอสกันดั้มถึงข้างในเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับ Arena
私はやると言ったらやる男だ。
ซีซั่นสี่ วันที่สามนะ จบหมดแล้วก็เจอดุดุไปสองแมตช์นะครับแล้วก็เจอแมตช์ที่แบบ อืมกระลองกองแก๊งไปอีกสองแมตช์อ่ะคือมันเป็นพวกที่พลังไม่ถึงแล้วก็ใช้วิธีตุกติกขึ้นมาไง เซ็งกับพวกนี้ทำเอา PVP Arena น่าเบื่อไปเลย นะครับ อ่ะโอเคครับก็เก็บแต้มมาได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เดี๋ยวอันดับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ นะถ้าเกิดเรายังไม่พลาดนะครับ อ่ะก็ดู คอมแบทนิดนึงวันนี้เราชนะมามีทีมล้านเจ็ดล้านหกนะครับไอ้นี่ไม่นับแล้วกันอ่อนเกิน แล้วก็ล้านแปดโอ้ไอ้นี่ก็หนักไปกันใหญ่แล้วก็ล้านสี่นะครับ โอเคเหมือนเหมือนเล่นสี่ทีมเลยวันนี้ นะส่วนทีมป้องกันเรา วันนี้เราชนะบอยซิล่าไปแล้วหนึ่งนะครับชื่อเหมือนเราเลย แล้วก็เมื่อวานเราชนะไปได้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเมื่อวานเราก็ยังชนะอยู่นะ อ่ะก็จะมี พลังเยอะๆหน่อยก็ล้านล้านหกป่ะ น่าจะล้านหกนะครับ มีพลังเยอะๆมาตีไหมอ๋อมีทีมนี้เราแพ้นะ หนึ่งทีมนะครับ ดาวเยอะไหมเนี่ยโอ้ตรงนี้ดูไม่ได้โอ้ยเปลไรเดอร์ <laughs> เกลียดมัน เดี๋ยวรอเราปั้นซาคุแดงก่อน แล้วก็มีทีมจีนวันที่สี่นะที่เราแพ้เปลไรเดอร์อีกแล้ว นะครับ แล้วก็มีซาคุแดงด้วย <laughs> อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับอ่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับพรุ่งนี้ มันจะมีอัปเดตนะครับตอนเก้าโมงนะกิจกรรมกาโต้มันน่าจะหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ยัง สุ่มของจากตู้ไม่ครบนะเมดันยังเหลือก็สุ่มให้หมดไปนะครับ ผมว่ามันน่าจะหมดเวลาพรุ่งนี้นะ
イベントメダルを消費して、たくさんのアイテムを入手しましょう。
เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้ก็เขียนว่าสิบห้านะ เออ แต่ตัวกิจกรรมน่าจะหมดแล้วนะ เนี่ยตัวกิจกรรมมันขึ้นไว้นะครับว่าจะหมดตอนเก้าโมงเนาะแปดโมงห้าสิบเก้าบ้านเรานะครับ ก็ยังไงก็แลกๆไว้ก่อนแล้วกันผมไม่ชัวร์เท่าไหร่ นะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ